สเวนไงก็นี่ไงเอาตัวอะไรมาสู้สเวนอ่ะบีมาเตอร์อ่ะชื่อว่า
ดีเลย
ไม่ดีไม่ดี
Ten seconds to go.
อินโวเกอร์อ่ะ
บิ๊กไม่ดีเหรอวะบิ๊กว่าดีนะมันมี
เอา Invoker มาทำเหี้ยอะไรวะ
เอามาชันล่าลันล่า
ที่จริง Invoker ก็ได้นะถ้า Enigma แม่งแม่งเดือด
โอ้ยเขาโหดอยู่แล้ว
ถ้า Enigma แม่งเดือดอ่ะเออถ้า Enigma แม่งเดือดอ่ะ
ไม่ต้องโหดสัตว์
แต่เราจะเราจะเออเดี๋ยว ไม่ถ้าหมีมันออกเรเดียมึงจะบิงไม่ได้นะเว้ยดองกอฟ
กูไม่ออกเป็นเย็ดเย็ด
ไอ้เหี้ย
เขาเขาไม่บิงกันหรอก
เวอร์เกอร์ก็ได้
ไม่รู้เรื่องเลยเหี้ย
ปีโป้ว่ะ
โอ้ว่ะ
ว่า Necrophos
เฮ้ยเช็คเฮ้ยเช็คเออในโค
ว่าเน
ใช่เหรอวะทำหายแล้ววะ
ฆ่าไงฆ่า
ฆ่าฆ่าใคร
Necro หรือ Invoke วะ
เป็นถ้ามึงมาแล้วมึงก็อย่าลืมเปิดไมค์นะ
แมงนัดปะล่ะ
เลยไม่เป็น
Ten seconds to go.
เอาสกิลบูมูหน่อยอ่ะเฮ้ยเออในคอมเวอร์ก็ได้ไอ้เหี้ยรู้อยากเล่นเล่นเลยเหี้ย
กูอยากเล่น Invoke มากกว่าไอ้สัตว์
เอาเล่นเลย
เอาก็เอาเลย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 เอาสิเอาสิ
ทำอะไรก็ท
เออ
Places, everyone.
มันต้องออกอะไรวะออกรองเท้าแม่งแล้ว
ำมา
Yes.
พ่อหมีบล็อกคีป
ไหนเจอลูกกูเปล่า
อุ้ยพี่กู
Yes.
มันมาเท่าไหร่แล้ว
ห้ามสิ
I molder on.
สบายสบายห้ามโหดตบนะ
โอ้ยโคตรดุไอ้สัตว์
เมื่อนานมาแล้ว ไม่ได้ไม่ได้แก่ละ
I molder on.
That's a first blood.
สวยงามมาก
Nice
นายนายปลอด
เอาอะไรบอล
Nice nice อ่า fuck you nice โอ้
อะไรของมึง
กูกำลังจะตายฮ่า
Of course.
ใครก็เลยจบ
อะไรมึงตายก่อนพูดเสร็จไอ้สัตว์
Of course.
ข
วาขวา
Your mid tower needs
เฮ้ยอันติได้ปะอันติสักตัว
Plague spread.
ไอ้ไอ้เหี้ยลูกอินิมาตอนนี้มันยังงอกหมด
อุ้ยแย่เลย
มัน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 
You
เหี้ยอะไรแต่ว่าเมื่อไหร่มันจะออกมา
หกทีไงสี่หก
ทีหกที
ใช่
ตรงนี้มีหวาดว่ะแต่ว่าไม่มีมา
โอ้ชิบหายแล้วกูเนี่ย
Tower's hurting.
จกจกจกตัวนี้ตัวนี้จก
Lot of rot.
มาวิ่งมา
There goes your
ถอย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 
Roche is done for.
เอกมันเป็นลูกได้ป่าวะ
ไอ้เชี่ยนั่นแม่งเนโป้แม่งฟาร์มชิบหายเลย
อืมไม่ไหวสัตว์
เอาได้นะมีบิงแล้ว
ดี
มีเนยนะมีเนยนะ
Tower's getting all banged up.
สามารถได้
Link dagger.
เอาจบทำไม
หมูหมูหมูอันติหน่อยได้ป่ะ
Tower of yours ain't doing so good.
หมูตีหน่อยหมู
หมู
หมู
ได้ได้
คุณ
ผมไม่
มันมาหมดแล้ว
ผมผมไม่มีมานานเหมือนกันผมผมไม่มานานติด
ไม่มีคนมามีคนมามีคนมามีป้อม
เป็นโป้มาเป็นโป้มา
โอ้พี่
ฟ้าฟ้า เฮ้ยถอยถอย
เฮ้ยเอ้ยมานานหมดอีก
แบ็คโฮได้เปล่า
ไม่ได้ผมไม่
ทำไมหมดวะอ๋อตัวนี้เหรอ
เลย
ผมยังไม่มีเนี่ย
เขาดิเขาดิเขาดิ
เอาอะไร
มาดิมาดิโอ้โหจังหวะนี้จังจังหวะที่ล็อกจังหวะนี้
โอ้
โปรแมน
Breathe it in. Oh, pestilence. I
บอมบาร่าบอมบาร่า
ปั๊มเด้ปั๊มเด้ปั๊มถือว่า
ล่าล่า
เสมออะ
I go.
ได้แล้วเนี่ย
Yes.
มาเอามันมามีนี่แหละ
เออกูก็มีฉีดเหมือนกัน
ได้บอกว่าวะ
ได้ผม
ใครวะ
มีอันตีหมูด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอรอมาเดี๋ยวกูไปกับมึงกันนี่ไงเจอแล้วบอลบอล
That's four. Whoa.
I
จำศีลไป
There shall be shankers by the
เฮ้ยเฮ้ยตุ๊ด มีมีลูบิกตรงนี้
เอาป้อมหน่อยไหม
Vector of infection.
เฮ้ยใครวะไลออนเหรอแป๊บนึงเอาปะเอาปะ
Well,
เฮ้ยเราเราแป๊บนึงอ่ะ
ไอ้เหี้ย
I molder on.
นี่มีคนตาม
คุณบิงมาช่วยเพื่อนดีกว่าดูแลดี
Affliction.
How about that?
You taste your own rotting tongue. Plague spreader.
จบอยู่ไหนจบมานี่จบมานี่จบมานี่
มาแล้วมาแล้ว
มานะ
How about that?
อีกแปดวิมีโป้
เฮ้ยอีกอีกห้าวิ
เฮ้ยมีมีมีโป้มาฆ่าได้ฆ่าได้เอาเลยมีโป้มา
A galloping
ตอนนี้ก็ต้องเอาป้อมก่อนเลย
Two down.
มีโป้ซ้าย
เฮ้ย
ชิบหาย
มีมีคนมาเอาฮิว
Plague spreader.
ไหนไหน มีมะนาวเหรอวะ
Marks the spot.
Looks like we
มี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 มานี่ดิเอาป้อมอีกป้อมไหน
There goes one of the other fellas mid towers.
นี่เจอเข้าเลยนะ
อืมสู้ๆนะ
Forward.
Attack. Marks the spot.
พวกก็ดันบนอยู่
Almost feel bad for your
เอาตัวสำคัญสำคัญอ่ะ ถ้าจะเปิดอ่ะ
กลัว
สิบวิอ่ะ
Yes.
Your top tower's hurting.
มึงจะเอาปะล่ะอ่ะมึงจะเอาปะล่ะ
โอนเนี่ยกูปล่อยได้ก่อนนะ
เบน เบนเบน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Of course.
เอาเดียวเดียวจะเอาปะเนี่ย
Too bad about your top tower.
ทเวนทเวนทเวน
ได้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
Rot starts at the head.
ขึ้นได้นะขึ้นได้นะ
ได้อยู่อ่ะ
กูกลัวคราวนี้มีโป้มีบิงว่ะ
อืม
อะไรวะ
ยังไม่มายังไม่มา
มาได้เร็วเว้ย
Smash their bottom tower. Them dire buildings are tough as nails. How about that?
มีอยู่นะเว้ย
The other fellas ain't to wreck.
ได้
ต่อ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 ไม่มีใครเลย
Mid tower, your bottom
แป๊บนึงนะนกแป๊บนึง
Your bottom tower's in a tight five in a row.
โอ้
Two down.
โคตรลึกอะ
กูดันสัตว์
Radiant structures
จะลอยอยู่
Dire went and fortified that structure.
โอ้ไม่กลับ ว่ะ
Your bottom tower ain't long for this.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
จะมาติดตลอดเลยเหรอไอ้ฟอมเนี่ยเฮ้ยเชี่ยมันดัง
The other fellas aiming to wreck your bottom tower.
ดังสองเลน กูว่ากูกลับนะ
Vector.
ไอ้เหี้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อยตายครับ
Toast.
เฮ้ยจกจกกลับเลยจก
เฮ้ยมันได้ฟิกเกอร์ไปเขาจะเด
โอ้ยหลังแตก
I'll plague you.
เราต้องฆ่ามีโป้หน่อยว่ะ
Vector of infection.
อ้าวเฮ้ยเอ้าเจอกันจนได้นะ
มีโป้มา
แล้วไปแล้ว
เมื่อกี้มีฟิกเกอร์ก็ดีอยู่แล้ว
วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วกูวิ่งมา
เออ
โอ้หัววะ
โป้บิงนะ
You reap what you sow.
อยู่ในป่า
ไกลว่ะเฮ้ยแต่กูวิ่งเยอะแล้วไปไป
Marks the spot.
จะฆ่าหมีหรือพ่อเอ้าตัวเลย
I go.
เนี่ย
My
น้ำหมดน้ำหมด
เฮ้ย
Legion.
มันไม่มีไม่มีพูฟ
Almost feel bad for your top
เอาหน่อยว่าเอาหน่อย
ไหนไหนมากไอ้เหี้ยไหน
Infection.
เฮ้ย
ไหน
เรียกเรียกทำไมเรียกเรียกนายทำไม
เฮ้ยออมิดออมิด
เออเอาไปเลย
เป็นไปได้เอาตัวเหี้ยเอาเอาเอาสเวนอ่ะ
มันอยู่ล่าง
เป็นไปไม่ได้นี่ดิ
มันบายแบ็กว่ะกูเป็นไปได้
แล้วก็ไปแล้วสิวะ
จะเปิดอะไรไหม
เปิดเลยไปเลยไปเลยไปเลย
แบบเนี้ย
อย่างเงี้ยใช่ไหม
อย่างนี้เหรอวะ
เฮ้ยสเวนสเวนสเวน
อุ้ยกูตามไม่ทันว่ะ
ไอ้เหี้ยทีเดียว
ไปก่อนนะ
นายมันหมดแล้วมันนายมันหมดแล้วมันนายมันหมดแล้ว
เฮ้ยป้อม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 ก่อน โอ้ย เข้าค่ะ
เฮ้ยคือไม่รู้ว่าแต่กูคนจริงอยู่อ่ะ
ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดเอ้ยไม่เม็ดโป้เม็ดโป้
เอามาวะ
ตาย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 
ตาย
เฮ้ยสู้ไหวเปล่าวะ
ไม่ไหว ไม่ได้ เปล่า
หมูตายเนี่ย
พาพาเลยพาเลยพาพาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตรงไหนวะ
ตายห่า เอา
เปล่าเปล่า
ตีมัน
มีฮิวนะมีฮิวนะ
เออรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
เอาลูกมันก็ได้ก็ตายนะถ้ามึงเอาเอาลูกตายอ่ะ
A galloping
กำลังเคลื่อนย้ายผู้คน
เฮ้ยเห็นเปล่าเห็นเปล่า
เยอะเปล่า
For me.
ตายปะวะ
เฮ้ยมีมีโป้แม่งล่างรัวๆเลยว่ะ
กูเด็ดได้
I go.
They're meaning to smash that bottom tower here.
ดองแม็กโคแล้วปะ
Well, ain't this a treat?
ดองแม็กโคดองดองดอง
นี่ไงก็คนมา
มึงเอาตัวไหน
มันบายแบ็กไม่ได้มันบายแบ็กไม่ได้
ไม่ได้ออกไม่ได้ไม่ได้
โอ้โหอยู่คนกันหมด
Plague spreader.
ไปเลยเบนไปเลยไปเลยมึงเจ๊คิดกันมา
Your bottom tower ain't long for this world.
My tissues rot.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่แตกหรอก
A galloping
ตีเว้ย พ่อมึงสบาย
โอ้โหติดรูทไอ้เหี้ย
เฮ้ย
The other
มึงเล่นได้แค่นี้
น้ำมันก็หมดตันก็ไม่ได้
โอ้ โอ้ย
หมดแล้วล่ะ
เยี่ยม
ทุกคนปล่อย
พวกมึงโหด จังวะ
แน่นอนว่ะหมู
จะวับถึงกับโก้นะ
Your mid tower needs a little help.
ไอ้เหี้ยมัน มันวาร์ปเยอะกว่ามึงอ่ะมีวาร์ปห้าอัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อย่างน้อยแม่งก็ไม่ตีป้อมต่อ
เบนไม่มี
กลับมา
โอ้ยเหี้ยเจ็บแน่ไอ้สัตว์
เย็นว่ะ
A galloping infection.
เฮ้ยกูว่าแตก
Your top tower's getting all banged up. So much for your top tower.
งั้นเราเข้าเลยไหม
ขึ้นได้เวลาแค่นั้นแหละ
เออขึ้นดิขึ้นดิ
วางไม่ได้กูบินไม่ได้
ไอ้เหี้ยวับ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 
โอ้ยไม่ต้องแลกสัตว์
Your top racks didn't make it.
หมดแล้ว
พี่เอาคน
Tough luck.
อ่ะเอาละแม่คนหน่อย
Top racks is hurting bad.
เฮ้ย
อยู่ด้วยอยู่ด้วย
แม่งเอาแบ็คโฮไปนะแม่งเอาแบ็คโฮไปนะ
Might want to do something about your top rack.
เฮ้ยขึ้นเลยเฮีย
ไม่ได้ไม่ได้
So much for your top rack.
เฮ้ยหมูมีวาร์ป
หาย
กูว้าไปกูก็
หมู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 พาหน่อยหมู
กูอันติไปแล้วกูอันติไปแล้ว ไปแบ็คไปแบ็คมีโป้ไปแบ็ค
ตายตายกูตายแล้ว
กูว่าเดี๋ยวมันมาว่ะไปไปไป
Infection.
ได้นะหมูได้นะได้นะ
ไม่มีอะไรเท่าไหร่นะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูซื้อเกิดแล้วเอาเลย
I molder on.
มึง warp มาเว้ยมัน warp หนีไม่ได้ไม่มันได้
สี่วิสาม
เปิดนะเปิดนะ
เร็วเร็วเลยตัว
ไม่ได้บิงไม่ได้สัตว์
บิงไม่ได้เหมือนกัน
I molder on.
กูลองวับไอ้กูลองเดินไปกลาง
มีตะเวนได้ป่ะ
โอ้โหมันแดกขี้
เฮ้ยมีโป้จองมีโป้
Might want to check your bottom tower.
มันเอ็นมันจะเอ็นมันจะเอ็น
หายแล้วกูซื้อเกิดไม่มีว่ะ
A pox upon you.
โอ้ยเฮีย
Structures right now.
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งติดไอสัตว์เอ้ย
กดขัดเอง
ตัวเดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันมา
Your bottom tower is in a tight spot.
ระวังระวัง
โอเคยี
ไม่ใครซื้อเกิดเหรอ
ไม่ได้
ระวังระวังนะ
Bad news about your mid tower.
โอ้โหเฮียอะไรเนี่ย
เฮียฆ่าได้ป่าวะหมู
About your ancient. What a day.
โอ้โหคนเหี้ย
เฮียสัตว์
โอ้โห
อะไรวะ report แม่งไอ้สัส
ได้เลยเหี้ย
โอ้ย
แพ้ในแค่คนเนี้ย
What the fuck
เฮียอะไรวะ
อย่างงง